นะครับ ก็ copy prompt มาเลย โอเคครับ ก็ plan มาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับบทที่ 14 นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบสำหรับบทที่ 14 กันนะครับ ก็ทำมาเสร็จเรียบร้อยนะฮะตอนนี้เขาก็บอกว่าสร้างตารางเรียบร้อยนะครับ เมนูคะแนนสอบนะครับ ในหน้าหลักของครูแล้วก็บันทึกคะแนนให้เราล็อกอินด้วยคุณครูนะครับ T001 เดี๋ยวเราไปลองดูซิโอเค ก็จะเป็นคะแนนสอบตรงนี้นะครับ แล้วก็บันทึกคะแนนมี error นะครับ เดี๋ยวเราให้เขาแก้ไขอีกรอบหนึ่งก่อน แก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไป refresh หน้าเว็บกันดูเขาก็จะมีให้กรอกคะแนนนะครับขอเป็นคะแนนสอบ 20 นะครับบันทึกคะแนนดูนะครับก็จะเป็นเมนูตรงนี้เขาน่าจะเพิ่มก็ไม่ถึงกับเพิ่มนะครับ แค่เป็นเมนูขึ้นมาเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะฮะแค่เป็นการกรอกคะแนนสอบนะครับโอเค แล้วก็ในบทต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบออกใบเกรดอัตโนมัตินะครับผมเดี๋ยวเรามาสร้างกันต่อเลยนะครับ